โอ้ยพี่น้องคู่นี้เขาเลี้ยงดูกันด้วยลำแข้งจริงๆนะคะ โตลิสหยอกหยอกเตะก้นพี่จีซูไปหนึ่งป้าบ แต่ดูสิคะพี่จีซูค่ะหันมายังยิ้มหวานอยู่เลยนะคะ ก็น้องที่ซนคนนี้ค่ะ เธอเลี้ยงดูมาเองกับมือก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าพี่จีซูจะโดนคนเดียวด้วยนะคะ เพราะว่าโตลิสเด็กแสบค่ะ ยังหันไปเตะก้นเจ้าแชงอีกด้วยเหมือนกัน ความซนเนี่ยเบอร์สิบไปเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเวลาที่เธอทำงานตอนซ้อมต้องบอกว่าน้องลิซ่าก็ตั้งใจเกินร้อยด้วยเหมือนกัน ตอนซ้อมเนี่ยทุกคนค่ะดูมีความมุ่งมั่นมากๆเลยนะคะ ตอนที่อันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตของโคเชล่า แล้วก็เห็นมีความฮาด้วยนะคะ กับเสื้อทรง oversize ค่ะที่โรเซ่ใส่มาด้วย ซึ่งต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่เธอก็คงจะรอดยากนะ แต่ว่าโรเซ่เธอน่ารักค่ะ มีการทำท่าดุกดิก ส่วนเมื่อคืนนี้น้องลิซ่าก็บินจากประเทศไทยไปที่ญี่ปุ่นแล้วด้วยเหมือนกัน ก่อนไปเนี่ยเธอมีการโพสต์ภาพน่ารักน่ารักนะลงใน ไอ จี ส่วนตัวนะคะ แล้วก็บอกว่าบลิงไทยเนี่ยเยี่ยมจริงๆค่ะ ซึ่งพอเธอไปที่สนามบินนะ ก็มีการทำท่าประกอบด้วยนะคะ พอ เอ่อบลิงที่ไปรอส่งเธอเนาะ ก็บอกว่าเยี่ยมจริงๆ น้องลิซ่าก็ทำท่านี้ค่ะ แหม น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่งตัวแนวสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ต้องบอกว่าชอบมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ค่ะมารอชมคอนเสิร์ตของ Blackpink นะคะ ที่พวกเธอกำลังจะไปขึ้นเล่นคอนเสิร์ตที่โอซาก้า ซึ่งจะเหลือแค่สามสาวนะ เพราะว่าพี่จีซูไม่สบายนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวก็มารอดูค่ะว่าการโชว์เนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากปกติหรือเปล่า อ่ะ แอดก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะคะ ของสาวๆ Blackpink มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า